เชิญท่านไพลินครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวไพรินทร์เทียนสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐค่ะ วันนี้ดิฉันเองต้องขอ นำ เรื่องนะคะที่ ประสบอยู่ในณปัจจุบันนี้ก็คือการระบาดใหม่ของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งในเขตพื้นที่ของดิฉันเองนะคะในเขตพื้นที่เขตเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการประกอบไปด้วยอำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดงซึ่งบัดนี้นะคะเราได้พบผู้ติดเชื้อนะคะซึ่ง ทั้งหมด สี่รายจากเก้าราย ซึ่งฉันเองต้องขอนำเรียนท่านประธานค่ะว่า วันนี้ประชาชนในเขตพื้นที่รู้สึกกังวล แล้วก็ เป็นห่วงนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการที่ หน่วยงานต่างๆจะเข้ามาดูแลฉันเองขอยกตัวอย่างของเคสในพื้นที่อำเภอพระสุเจดีย์ซึ่งทั้งสามรายนะคะได้ติดเชื้อนะคะมาจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครทั้งสิ้นนะคะมาจากการ ไปรับซื้อกุ้งนะคะในเขตพื้นที่สมุทรสาครทั้งหมดที่เราได้พบผู้ติดเชื้อเป็นประชาชนคนไทยค่ะไม่ได้เป็น ผู้ใช้แรงงานนะคะหรือบุคคลเป็นชาวต่างด้าวเลยดิฉันเองมีข้อห่วงใยนะคะแล้วก็มีข้อเสนอแนะนะคะผ่านมายัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ผ่าน ไปยังท่านประธานว่าในเขตพื้นที่ที่เราได้เจอแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราวิกฤตเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีประชาชนหนาแน่นแล้วก็เป็นชุมชนที่ อยู่อาศัยกันแบบชุมชนดั้งเดิมดิฉันเองขอนำเรียนกับท่านประธานค่ะว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เองดิฉันอยากให้ทางหน่วยงานราชการนะคะระดับสาธารณสุขจังหวัดเองก็ดีคือเข้าตรวจนะคะเข้าตรวจให้ประชาชนได้รับ ถึงการ ตรวจ นะคะเพื่อที่จะได้ ป้องกัน เพราะว่าจากที่ทราบจากการรายงานจากรพสตในพื้นที่แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มคือผู้มี กลุ่มเสี่ยงสูงนะคะประมาณแปดรายแล้วก็ผู้มีกลุ่มเสี่ยงต่ำประมาณยี่สิบห้ารายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะประชาชน รู้สึกกังวลนะคะแล้วก็อยากที่จะได้รับการตรวจเพื่อที่จะได้ ป้องกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นี้แพร่กระจายไปในวงกว้างดิฉันเองก็ขอนำเรียนผ่านยังท่านประธานค่ะว่า ทั้งหมดนี้ประชาชนพร้อมให้ความร่วมมือ พร้อมที่จะป้องกันพร้อมที่จะกัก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 ตัวเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้หน่วยงานราชการนะคะอย่างสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการได้ ให้โอกาสนะคะในการได้ประชาชนได้รับสิทธิ์ในการตรวจไม่อยากให้แบ่งนะคะเพราะถ้าเกิดในกลุ่มที่เราเจอณปัจจุบันนี้นะคะในอำเภอพระสมุทรเจดีย์เราเห็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็มีเป็นกลุ่มที่อยู่ในชุมชนที่มีประชากรหนาแน่นนะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ในการตรวจอย่างเท่าเทียมนะคะแล้วก็ในส่วนที่ดิฉันเองอยากจะเสนอแนะก็คือในส่วนของ ควรคำนึงถึงผลกระทบ ในเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจนะคะของคนที่ได้รับการติดเชื้อแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่กลุ่มเสี่ยงอยากให้สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปดูแลแล้วก็ตั้งศูนย์นะคะอำนวย ให้กับประชาชนเพื่อที่จะได้รับ เป็นศูนย์ center นะคะถ้าเกิดพื้นที่ตรงจุดนั้นประชาชนที่ได้เดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครเองก็ดีหรือกลุ่มที่มีประชาชนหรือกลุ่มแรงงานต่างด้าวก็ขอให้มีการแจ้งเพื่อที่จะได้ รับการตรวจอย่างทั่วถึงซึ่งตรงนี้เองดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นการที่ทำให้พื้นที่กระชับมากขึ้นนะคะและลดการแพร่ระบาดได้อย่างดียิ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันเองก็ขอฝากในจุดนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านเองได้เสียสละนะคะทั้งแรงกายแรงใจที่จะทำให้ประเทศไทยนะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีต้องบอกว่าระบบการดูแลนะคะระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเข้มแข็งค่ะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยเฉพาะเจ้าที่สาธารณสุขนะคะระดับรพสตนะคะอสมทุกๆหมู่บ้านทุกท่านทำงานอย่างเต็มที่สุดกำลังแต่ขออย่างเดียวค่ะเราขอได้รับการสนับสนุนนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนำอุปกรณ์ต่างๆจะเป็นในเรื่องหน้ากากอนามัยเองก็ดีเจลล้างมือเองก็ดีเพื่อที่จะให้การทำงานได้ smooth มากยิ่งขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันเองต้องขอขอบคุณนะคะผ่านไปยังท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านที่วันนี้ได้ลงพื้นที่อย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดงวันนี้หน่วยงานต่างๆเข้ามาให้ความสำคัญแต่ขอให้หน่วยหน่วยงานของรัฐนะคะ support นะคะเพื่อที่จะทำให้การทำงาน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะดิฉันยังก็ฝากท่านประธานในประเด็นนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับต่อไป